ตามลูกใส่เก็ตออกดีๆเด้อ เออ กูหูอยู่ดอก แค่อย่าลืมใส่ขี้ด้วยนะ โอ้ย ถ้าใส่ขี้กูก็บ่กินแล้ว ไม่ใช่ กูบอกมึงใส่ขี้ออก
ก็นั่นแหละใส่ขี้น่ะมันขมแล้วมึงจะไปใส่ทำไมล่ะ มึงมึงว่ามึงกินได้เหรอ
โอ้ยทำไมไม่เข้าใจเนาะ ใส่ขี้ไหม มึงเข้าใจว่าใส่ขี้ออกไหมโอ้เอาขี้ออก เออ นั่นแหละ เขาบอกว่าใส่ขี้ออก
มึงก็เว้าเราก็ได้มึงสิเว้าไทยเฮ็ดหยัง
เว้ยเขาต้องโกอินเตอร์เลย มึงไปว่าน้องกูมึงเว่าเล่าใส่เขาบ่ ใส่ขี้ออก ใส่เกล็ดออกดีๆนะ
เออเออมึงบ่ต้องมาเว้าดอกเฮ็ดเอง
บ้านโนน สอง สองแพ็ค แล้วก็ บ้านโนนสองแพ็ค บ้านนาสิงห์ บ้านนาสิงห์นี่ สองเจ้า อืม คุ้มวัด วัดป่าหรือวัดบ้านวะ วัดบ้านบ่วะ
อืม
โอ้แม่นบ่ กูคิดว่าวัดบ้านนั่นล่ะ เขาว่าจั่งใดฮึ โอ้ยกูก็ได้เนาะฮึ ถ้าซั้นก็ออกไปส่งสุดท้ายก็ได้ไป
อืม
ระหว่างบ้านโนนกับบ้านนาสิงห์นี่เราสิไปส่งไสก่อน
อืม
ฮะ
อืมอืมอืม
เอ้า มึงสิมาเอื้อสิแตกหยังบัดนี้ กูถามว่ามึงสิไปบ้านใดก่อน
อืม
โอ้ยบัก เอ้า
อืม
อันกูเว้าอยู่ตั้งโดนมึงบ่ได้เว้านำกูเลยแม่นบ่นี่ เอาเบิ่งก่อนนะ บักอันนี้ หลับเฉย หลับตี้หำแหละ
อืม อืม เอ้านิ้วอีหล่าคือนุ่มแต่ว่าอุ้ย อืม มันดื้อมันมึนแท้ อืม ถ้าก็จะหยอกไปตัวถีบไปนะเธอเนาะ ฉันจะกระจี้ เอาเอาเอาอืมพอละมั้ง อืมโอ้ยเอียนี่มัน มามึนแท้
ผู้ใดมึง หาแผล ฮะดีใจกับไผ
เอ้า สาวคนนั้นไปใส่ล่ะ
อุ้ยสาวเลยไม่ตีนกูเลยสิสาวเอา รับเส โว้
โอ้ จะอยู่ซื่อบ่เป็นบ่เดี๋ยวนี้
อันมึงหั่นนะเขาเจ้าใส่บ่ส่งความนอนเฉยกูถามหยังมันอื้ออื้ออยู่ เอาบักอันนี้
โอ้ยก็ให้พักให้ผ่อนเนี่ยจังหน่อยแหล้วเนาะ
มึงสิพักผ่อนหยังกระดอกกระเดียแท้ มึงพักอยู่นี่สามชั่วโมงแล้วมึงบังเจ้าโมงเลยเหนียว สิสี่โมงแลงแล้ว
โอ้ยเขาเลิกงานหาโมงหุ่นไหม
เลิกงานห้าโมงอยู่
จังหน่อยจัง
มึงออกมาตั้งแต่เจ้าโมง ตั้งแต่สามโมงเช้าหุ่นมึงส่งได้ยักคนไป
อืมบัว
อันนี้ แต่ซ้ำนี่มันก็ซ่าบ่แห้งแล้วมึงยังสินอนต่ออีกบ่
โตคัดฟันขนาดนั้นเจ้าเนาะ
เงือดไหล เสืออยู่ เงือดไหล
โอ้ย เจ้าบ่มีหูบ่ได้ฟังอิหยังเลยวะ
ฟังอีหยัง
กะเล่าเว้าอยู่แท้ๆบอกว่า ให้ค่อยไปค่อยมา
เออ
บ่ต้องฟ้าว แล้วเจ้าสิฟ้าวให้หยังเอา
แม่นเด้เนาะ
ให้ข้อยถามอีกแน่เอา
มีหยังอีก
เจ้าสิขยันไปเฮ็ดหยัง ขยันไปเงินเดือนก็ซ้ำเก่าหั่นแหม่
แม่นความมึงเลยเนาะ
อันแนวอยู่ในหัวหั่น ผู้ทางเอาออกมาใส่แน่ข่อยก็บ่อยากบอกอยากสอนเจ้าดิแนวเจ้าไงล่ะ เอาบ่แม่นพ่อแม่นแม่เฮา แต่แม่ข่อยใส่ยามข่อยขี้คร้านข่อยยังบ่ไปเนาะนับภาษาผู้จัดการซื่อๆ เฮ้ย
จักแม่นหาเรื่องหาเล่าอีหยังให้กูเฮ็ดแต่ละมื้อนี่
เบิ่ง
อิหยังอีกบัดนี้
เจ้าว่าเจ้าขยันหลายบ่ติ เนี่ย เหยียบเอวให้ข่อยดู
เฮ็ดหยัง ห่างกูลูกพี่มึงเด้
เจ้าว่าเจ้าขยันบ่แม่นบ่ เหยียบเหยียบเหยียบโอ้โห
จังซี่ก็มีบาด
อย่าจมอย่าจม
โอ้ยเนาะ
เฮ็ดตัวให้เป็นประโยชน์ได้ไหม คันว่าขยันอะไรก็เลย พูดพูดเลื่อนลงไปหาดักกูนะ เออนั่นละเอวน่ะ เอวอยู่ไสมันอยู่สูงแท้
เหยียบบักคว้างไว้ห่านไง
เออ
เออ
เอ้ยมีแค่นี้ เก่งเก่งเก่ง
โอ้ยจักโมงแล้ววะนี่ สองคนนั้นคือนานมาแท้วะ ให้ไปส่งของด้ามสามหม้องหนึ่ง คือไปโดนแท้ ฮ้วย มันหลงทางบ่หรือจั่งใดบุ อืม ใช่ล่ะ
นี่ละ ลูกพี่ไฟนี่
หึ
ฮะ ไม่ยังล่ะ
โทรศัพท์เขา
โอ้ ก็แม่นเว้าเป็นตาตื่นตาท่วงเนาะ
ผมเป็นตาตื่นตาท่วงจังไดผู้จัดการมึงโทรมาแหม
ฮะ ผู้จัดการ
เออ
มามามาโทรศัพท์มาโทรศัพท์ อืม
นานหลับเถอะวะ
เจ้าอย่าปากเด้อเงียบเงียบไปสิเฮียเอง เออ อันฮัลโหลครับผู้จัดการครับ
เออฮัลโหล
มีหยังให้ผมรับใส่น้อครับ
พากันอยู่ไสนี่คือพากันนานมาแท้
ฮะ
ส่งตอนใดมาแน่ล่ะ
อันส่งของบ่ครับ
เออ
<laughs> ตอนนี้กะ เหลืออีกอยู่ สองเจ้าเท่านั้นล่ะครับผม
สองไตยังบ่ส่งจักอันอยู่
แม่นบ่บ่แม่นสูพากันไปลี้นอนอยู่เถียงนาบ่
โอ้ยบ่ได้อู้เลยครับเจ้านายครับ
เจ้านายเจ้านายบ่เจ้าน้อย
เอาขอโทษ เจ้านายเจ้านาย
คือนานแล้วแท้
โอ้พอดีผมไปเจออุปสรรคนิดหน่อยนะครับผม
อืมแม่นซั้นบ่
บ้านนาสิงห์น้ำมันท่วมแหม
น้ำท่วมเสยหวะ
ทางเขาบ้านเขาหันน้ำเพียงเอิกเพ ผมต้องได้ลอยน้ำเข้าไปส่งของ
ลอยไปพร้อม
แม่นครับ เปียกเบิดตัวเลยครับตอนนี้ เพื่อที่ฮอดเฮือนกับเจ้าไหม อยู่กลางบ้านนี่ไหมครับ
ลอยน้ำพร้อม
ป๊าดคักแท้วะ
ของแท้แต่ว่ามึงว่า
อืม เอา ขี้เข็บกระยันแต่ว่าผมก็ต้องสู้ทนเพื่อจะนำครีมของพี่ ไปส่งให้กับลูกค้า ครับผม
คือคิ้วบอกปลอมอยู่แท้เนาะ
ฮึมเจ้า
แล้วบ้านโนนเด้มันคาหยัง
บ้านโน้นบ่ครับ
มึงอย่าว่าน้ำท่วมอีกเด้
บ้านโน้นบ่บ้านโน้น บ่ครับบ่ครับน้ำบ่ได้ท่วมเลย ไหนต่อแล้วเฮา
เขาถามว่าหยัง
บ้านโน้นเอาไปส่งหรือยัง เขาติดต่อมาจังไดลูกพี่
ตายแล้วกูบอกให้ฟ้าวให้ฟ้าว มาเบิ่งดู
อืม
ฮัลโหลครับ บ่ครับ อันน้ำบ่ได้ท่วมครับบ้านโนนนะครับ โอ้มันซ่าญ้อนหยังวะติ อัน พอดีอั่นคุณแม่เลาอั่นไปเอาเงิน digital wallet นะครับ
เออแม่นแม่นแม่นอันนี้ละอันนี้ละ
ครับแม่นๆครับ
เล็ดเล็ดนี่ละผมจำได้อยู่
ครับ digital wallet ครับ มันพอดีคนมันหลายแหมครับอยู่ตู้ก็ได้
เพิ่นว่าเพิ่นออกมาเพิ่นจังสิเอามาจ่ายนะ
แม่นครับ
โอ้ ว่าซั้นเถาะ
โอ้ หลายครับหลาย น่าสิแลงๆพู้นล่ะครับ
เบิ่ง มานี่ข่อยสิเว้าเอง รอดแล้วรอดแล้ว ได้ครับได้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 บ่มีปัญหามื้อนี้ผมส่งให้เรียบร้อยปั๊บสินค้ามื้อนี้ ผมสิบ่ให้เหลือตกสต็อกเลยครับผม แต่ว่าผมบอกลูกพี่ผมอยู่ให้ฟ้าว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 แล้วนะผมเร่งกันเบิดมือมื้อนี้ ครับผม จากบอกยากจักหน่อยแหละครับลูกพี่ผมก็ดี ครับก็เราเป็นจังซี่สันดานเพิ่น
ห่านี่แหม
ครับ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  เดี๋ยวผมบอกผมสอนให้เองหรอกครับ ไอ้ผมเองนี่แหละ บ่ยากบ่ยาก อยู่นำกันเบิดมือ ครับผมครับครับครับ เอานางเห็นหยัง ไปส่องเบิ่งเล่าดูเรามาไป
มึงบอกกับกูบ่นี่
เออ ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนมันไม่ไง ไม่ไง ยังบ่มาอยู่ว่ะ
ครับครับครับ เดี๋ยวถามเล่าจักหน่อยนี่แหละครับ
เออ เอาเอาซั้น
ครับผมครับ
หึ น้ำท่วมว่าติ ลำบากแม่นบ่ เดี๋ยวสูสิได้ลำบากแท้
โอ้ เผากูย่างคักเนาะบักฮวกมึงเอ้ย มีแต่กูเขียนจำจำกูถามหยังก็บ่ตอบจักเที่ย จังซี่มึงก็เอา โอ้เอาหน้าดีครับมึงเนาะเอาแข่งกูนำอยู่บ่
ว่าแล้วลูกพี่
โอ้ ไปก็ไป
ไปไหน
มึงบอกเขาว่าจังได อีกอีกสามสิบนาทีฮอดที่ครับผม
โอ้โอ้โอ้
สามบาทน่ะมึงยังบ่ส่งอยู่บ่สู้
โอเคโอเคโอเคไปไปไป
เอาไปอยู่ไสล่ะ เยี่ยมเยี่ยม